ช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงแห่งความเศร้าโศกเสียใจ ของวงการหมอลำนะครับ กับการสูญเสียศิลปินบุคลากร ระดับตำนาน ของวงการหมอลำอีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพร ซึ่งเสียชีวิตจากไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ตั้งร่างของคุณแม่ไว้บำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ตองสี่นะครับ อยู่ที่บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แล้วก็มีกำหนดส่งสการในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ผมมี ข้อมูลนะครับ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่า ก่อนที่จะมาเป็นแม่เย็นเสียงอีสาน ถือว่าเป็นจุดกำเนิดเป็นจุดเริ่มต้น ของการเข้ามาสู่วงเสียงอีสานของคุณแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรนะครับ โดยให้ข้อมูลจากคุณยายหนูอายุ แปดสิบ ปีนะครับ บอกว่าพาลูกสาวมาฝากกับวงเสียงอีสาน ซึ่งข้อมูลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมในวิดีโอคลิปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมวิดีโอคลิปต้องขอบพระคุณวิดีโอข้อมูลจาก แฟนเพจยายหาฟ้าสถาน นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ จะมีข่าวๆในแวดวงหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งมาฝากกันเป็นประจำไม่ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอคลิปพร้อมๆกันนะครับ
อืม
วงคำลูกคำเต้ามาแต่ไหน
อืม
รุ่น
แต่มันอยู่สามสิบสองปีเนาะมาอยู่นำแม่นก
สามสิบสองปี
สามสิบสองแม่นับ
เพิ่นไปหับเอาอยู่พุ่นเลยติแม่
แม่นี่ล่ะมาส่ง
ติเพิ่นไปขอว่าจังไดเพิ่นไปขอว่าจังไดผู้ไปขอ
มา อันบ่ได้ไปขอไปหยังอันบักไก่
เพิ่นพี่โอพี่พี่เพิ่นเป็นพี่ชาย
อืม
พ่อไก่เป็นพี่ชายติ
อืมบักไก่นั่นเป็นเป็นลูกเสี่ยวแม่แม่มันนั่นเป็นเสี่ยวแม่
ครับ
มันเลยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวแต่กี้มันเลยไปแม่ท่านกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับ
มีอันลูกสาวบ่ซั่นผมจะเอาไปอยู่วงนกน้อย
ครับ
เพิ่นหานางเอกอยู่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นมันว่า
ครับ
ถ้าเสียงดีก็สิได้เป็นเสียงบ่ดีก็บ่ได้เป็นว่าซั่นเป็น
ครับ
ก็เลยว่า อืม มันอยู่กรุงเทพมันสิไปบ่โทรแม่โทรถามมึงกันเด้อ
เราไปหนังอยู่กรุงเทพตะกี้
ไปร้องเพลงในห้องอาหาร
โอ้ ก็เป็นนักร้องแล้วตะกี้
เออเป็นนักร้องก็แก่สนามแน่อยู่ดอก
อืม
หาเงินแม่แม่ซื้อข้าว ตะเกียบ
ครับ
บาท ตอมมันคือตอมเนาะ ตอมมึงไปอยู่อั่น น้ำหมอลำบ่ไปอยู่แล้วอีแม่พะนะมันว่า
โอ้
มันก็เลยมามาจังมื้อนี้มื้ออื่นแม่ก็ มาส่งแม่บ่เคยมาจัก
บ้านน้องใจเพจแม่มา
อืม แม่ก็ขี่รถบัสมาลงอั่นบขสแล้วแม่ก็ ขี่อั่นรถต่อมามาลงอันอีหยังทางแยกมา
ต่อรถมา ทั้งแยกใสบ้านน้องใจ
เออ
สี่แยกเฮาเนี่ย
เออหม่องสะพานน่ะ
อ๋อครับครับ
เขามาส่งฮอดหันก็เลยขี่รถสองแถวต่อมา
ครับ เขามาในบ้านอีก
เออบ้านแม่นกอยู่ไสเขาเจ้าก็ซี้มาซี้มามาฮอด เขาเจ้าก็เฮ็ดถามมันก็คนหลายหลายเดะล่ะ
เฮ็ดหยังเกาะ
อันเขาเจ้าเฮ็ดหม้องให้คนอยู่น่ะ
โอ้เฮ้คนอยู่
เออบางไปนั่งปั๊บลงคนอยู่หั่นเป็นจักสองสามร้อยคนนี่ล่ะ
ครับ
อันมาหยังเฒ่าแม่ว่าซั่นพ่อหลอดว่า
ครับ
โอ้ยว่าสิมาส่งลูกสาวรับไปจักคนแนวซั่น โตมาอยู่นำพ่อโตสิมาร้องเพลงหรือสิมาลำ
โอ้พ่อหลอดว่า
เออ หนูเฮ็ดหยังก็ได้ลำก็ได้ร้องเพลงก็ได้เอาคันคันโตลำเป็นลำให้พ่อฟังดูมันก็ลำขึ้นโลด
ที่
เพิ่นก็โอ้ยพ่อมักพ่อมัก เพิ่นมักบัดมันฮ้อนเสียง พ่อรับไว้พ่อรับไว้
แม่ได้สอนบ่สอนลำได้สอนลูกบ่
บ่
ติ
มันเป็นของมันเอง
โอ้เลาก็ว่าเลามาเป็นอยู่เสียงอีสานน่ะส่วนหลาย
เออมันเป็นของมันเอง มันดัดแปลงของมันเอง
อ๋อ อืม
แต่ว่ามันลำได้จะน้อยพุ่นล่ะมันลำเป็น
อืม
ได้ยินความใดมันก็จื่อเอาจั่งซี้นะ
ครับ
บ่ได้เรียนนำแม่ดอก บัดนี้ก็ อยู่นำเพิ่นแล้วแม่ก็เลยกลับส่ำนี้ตั่วแม่กลับ
ปาด
บ่ได้นอนเดะ
อืมแม่กับเมียผู้เดียว
อืมแม่ผู้เดียว คือฮอด
สิบ่เลือกผู้ที่สันฮอดบ้านน่ะ
ก็บ่ค่ำเดะล่ะรถแนวรถ
ติ
ทัวร์มันแล่นเร็วเนาะ อัน มันก็ว่า เป็นตาอยู่บ่ล่ะล่ะเป็นตาอยู่ดอกแม่หมู่หลายหลายว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่า
เออก็แม่ก็ดีใจนำ
อืมก็คิดนำลูกเนาะ
เออ
จักปีแต่ยายมาส่งเราได้อายุจักปี
สามสิบสองปีแล้ว
บ่แม่นนั่นอายุแต่เราเป็นมาอยู่อันนั้นแหมประมาณจักปี
โอ้ แม่ได้ ห้าสิบแปดปี
แม่ได้ห้าสิบแปด
อืม
สิประมาณจักปีแล้วก็ก็สิเป็นสาวแล้วตัวซั่นลูกสาวก็สิเป็นสาวแล้วตัว
เป็นเป็นสาวซีด
อ๋อ
มันน่ะคนเลือดน้อยเลือดจางมันแต่มื้อเกิดมันเป็นคนไข้เลือดออกจั่งซี้
ห้าสิบ อืม
ถ้าเป็นเด็กน้อย
ครับ
จ้าก็อยู่มาอยู่มาเพิ่นก็ให้เต้นซะก่อน
อืม
เต้นไปร้องเพลงไปแก่ขึ้นแก่ขึ้นจั่งซี้นะ
จังจังได้ลำ
เออ เพิ่นก็เขียนกลอนลำให้ท่องได้ก็จั่งค่อยได้ลำ
เคยจื่อก่อนลำลูกไปบ่จื่อได้จักก่อนบ่
โอ้ก็จื่อได้อยู่แต่อั่นกลอนอิหยังนั่น
อืม เออ
อัน ฮอยปานดำเนาะ
โอ้สาวจันทรีนี่ติ
เออสาวจันจีอมยิ้มหัวในใจเชื่อชื่นนั่น
ติ
แม่จำได้เบิดนั่นล่ะ
จื่อได้บ่ก่อนนี่ว่าได้เบิดคือลูกบ่
บ่แล้ว จื่อได้เป็นบาง
<laughs> แต่ว่าเออแต่ว่าหังเบิ่ง
เออตะกี้แม่ก็ว่าได้
โอ้
มันไปเนาะมันพยายามบ้าน ทำนองมันก็เฮาก็บ่ได้สอนมันมันก็ว่าเอง
อืม
มันก็มาลำกับแม่ดำแม่ยายดำ
ยายดำ แม่ดำ
ยายทองไขน่ะ
เออยายทองไข โอ้ เพิ่นก็ว่าแม่ดำแม่นกนี่ล่ะสอนเพิ่นเพิ่นจั่งบ่หนีไปไสจั่งอยู่นี่
เออ นั่นล่ะ
อืม โอ้อันนี้เป็น เป็นที่ไปที่มาเด้อพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำยามถ่ายคลิปใส่ให้พี่น้องเบิ่งสิคนเบิ่งบ่แม่นน้อยเด้อีแม่
เออ
คนเบิ่งเมื่อคืนนี่จังไอ้แพ้มาจังซี่เออว่าไอ้แพ้นี่ก็เป็นพระเอกคู่กันเนาะไอ้แพ้เป็นพระมันเป็นเจ้าภาพเมื่อคืนเอาคนให้เบิ่งคนเขาเบิ่งเป็นแสนกว่าสองแสนอืมบ่แม่นเราบ่แม่นธรรมดาที่แม่เย็น
อืม มา มาเมื่อคืนมามันสิหลงแม่
เอ
แพ้ลูกมากอดแม่
อืม จื้อได้เบิดล่ะก็เจ้าก็ได้
เอ้า อืมจื่อได้อยู่ติล่ะเราจื่อได้บ่มันเป็นหยังสิจื่อบ่ได้แม่ก็เฒ่าเนาะจื่อเขาบ่ได้
อืม ผู้เฒ่านี่จังจังจังสิจื้อลูกจื้อเต้าบ่ได้นี่แม่นอยู่
เออ
เออลูกเต้านี่จื้อได้คันเคยเห็นเทื่อนึงนี่
ลูกเต้าจื่อได้เบิด
ครับ
เว้นแต่สิบ่เฒ่า
อืม มือเผาแห่งสิโอ้ย จังว่าเฮ็ดจังได
จังว่าสิเลี้ยงเพิ่นไหวบ่ล่ะเด้อหั่นดอกแม่ว่า
อืม ครับ
เลี้ยงบ่ไหวก็จำเป็นตัวแม่ตามเฮาเกิดเฮามีมันว่า
ก็ ก็ผู้นั้นก็ว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นำหั่นล่ะก็จังจังกล้าไว้โดนที่แรกก็ปรึกษากันอยู่ก็
อืม เออ
ก็ว่าไว้สามคืน
ว่าสิไว้สามคืนแม่ก็ว่าสิมาอยู่สามคืน
บ่แม่นแล้วบัด <laughs> แต่ไปนอนโรงพยาบาลมานี่ก็เจ็ด มาเป็นงานอีกเจ็ดเครื่องเดือนเลยเด้เนี่ย
เออ
เออโชจิมา หงายพระเขาเมียนเฮียนเมียนซ่านอีกครับอีกนั่นเขาก็สิว่าอยู่เป็นหมู่ซะก่อนที่เขาจังสิไปส่ง
จ้ะ
ก็สิไปนอนเป็นเออ
แล้วแต่เขา แม่ก็บ่มีผู้เฮ็ดสวนให้อยู่พุ่นก็ได้แต่ว่าอีลูกกกมันเมียแล้วล่ะแม่ว่าไปเฮ็ดให้แม่นะเด้อมันก็ว่าอีหลี
เนี่ย โอ้ครับครับ ครับครับอืม
แม่ปลูกผักปลูกมีกินล่ะ
ครับ อยู่ผู้เดียว
อืมอยู่ผู้เดียว
เกี่ยวกับลูกหลานก็อยู่อ้อมแอมนั่นล่ะติ
ก็ลูกชายก็หลังนึง
เออ
ก็มีหลายอยู่ดอกลูกหลานในบ้านนั่นก็
เออเออ อยู่อ้อมแอมแต่ว่าผู้ผู้ผู้อยู่เฮียนอยู่เฮียนผู้อยู่ผู้เดียวเออ
เอออยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวเฮ็ดกินผู้เดียว
เออ เออ
เมื่อหลังมือตายเขาเราต้องเขามาตั้ง ถ้าลูกออกหยังกินมาส่งบ่มีก็กินน้ำนอน
โอ้ย สังว่าเถอะ
ก็ว่าจั่งซั้นแหล้วเนาะ
โอ้ย
เว้าตามเฮาความซื่อเฮาได้นี่
อืมเว้าจะได้ตนให้เว้ย
อืมเอาของเขามาตั้งถ้าลูก เขาบ่มาส่งเงินจ้อสั่น
อืม
กินน้ำแล้วก็เขาก็นอนซั่นแหล้ว
โอ้ แต่ว่าบ่หลงบ่ลืมเนาะ
บ่
จื้อได้อยู่
ก็หลงลืมแหน่อยู่ดอกอัน
อืม
บ่รู้จักลูกจักหลานมาจั่งซี้
เอออันอันนั้นธรรมดาดอกนั้น
เออแนวอื่นก็บ่เท่าใดดอก
ครับ ก็มีแต่แม่เย็นล่ะผู้ส่งให้ใช้ว่าติ
เออมีเท่านี้ล่ะจังว่าแม่ว่าโอ้ยเสียเงินเสียทองไปแล้วกูสิเอาไสผู้ใดซั่นดอก
อืม อืม
ให้อยู่บ้านพุ่นเด้แม่มานี่แม่ตั้งใจได้
ครับ
อยู่บ้านแม่ให้แต่ว่าจักมือแต่มือว่ามันนั่นที่แรก
ว่าเขาโรงพยาบาล
เออให้จนบ้านเมืองเพิ่นแจกมาเบิ่งมาให้กำลังใจ
อืม
เจ้าตั้งใจดีๆแล้วยายซั่นบ้านเพิ่นก็ตายคือกันนี่
ก็แม่นอยู่ผู้อื่นเขาตายเขาก็เจ็บกับไข้เนาะ
เออ
หมู่ผมก็เจ็บก็จังได้ว่าตัวนี้อิหยังคนเห็นกันอยู่
เออ แม่ทำใจบ่ได้ซั่นดอกว่า ลูกคือจั่งหนึ่งก็คุ้มให้แม่มาแต่มื้อนั้น
อืม
อั่นสิเอาเลาไปจั่งใดแต่เลาก็สิตายอยู่ว่าซั่น
ครับ
ลูกชายก็เลยบ่ให้มาลูกชายใหญ่
ก็ก็ดีแล้วล่ะก็บ่อยากให้มาเลยดอก
เออ
ก็นั่นก็
บ้านให้กูทำใจไว้ก่อนพันเด้อซั่นดอก
อืมครับ
สิไปดอกว่าซั่นแม่ก็เลยมา
ครับ ครับ เอาเดี๋ยวจังมาบอกกับอีแม่เฮาใหม่แล้วก็สิอยู่จะว่าแล้วงานพุ่นน่ะพระเจ้าพี่น้องอยากฟังอีหยังก็สิถามอันนี้เป็นลูกฮักลูก
เออ เออ
แพงเล่า
อืม
อืมตัวเงินตัวทองเล่าว่าผู้หาให้แม่ใส่มีผู้เดียวซ้ำนี่โอ้ยเจ้าก็จังบ่อยากอายเนาะก็จังได้ว่าเจ้าจังบ่อายแท้จังกล้าตายเด้
<laughs> ผู้หาให้แม่ใช้
ได้ป่วยได้หยังได้
อืม
ล้มหมอนนอนเสียว่าได้มาเบิ่งกันสิกันจัง
ได้สั่งแม่ก็คำเดียวก็ใครแม่เอ้ย
อืม ครับ
เดือนลุ้นก็สิฆ่าให้ดอกแม่
อืม
ก็สิเอาไข่ไปให้เจ้ากินนำ ลำอยู่ร้อยเอ็ด
ไก่ก็เต็มอยู่เด้ล่ะ
เออ
อืม
ลำอยู่อั่นสุรินทร์โทรมาบอกแม่
ก่อนมื้อสิเข้าโรงพยาบาลนั่นผมสิไปหมู่ผมสิไปลำอยู่สว่างก็ว่าอยู่สิแวะไปกินข้าวนำเด้อ
เออ
แม่ป้า อืมเออนัดกันแล้วคุยกันอย่างดีบัดตกบ่ายมาเพิ่นว่าเอ้า จังได้ว่า มื้อสิเบิดนั่นก็ไปบอกพุ่นเด้ ไปบอกเมียไปบอกปานดำอยู่พุ่นล่ะ
อืม
ไปหาน้องอยู่พุ่นน่ะ เออสิไปอยู่ดอกบ่ให้ห่วงดอกว่าซั่นดอก เฮ็ดให้เบิดล่ะซั่นดอก
มันก็เห็นคุณแม่เนาะแม่มาส่งมันจั่งได้ดับได้ดีมันก็สิคิดไปอยู่ล่ะ
ครับ ครับ
โอ้ยแม่กูมาส่งเนาะกูจั่งได้เป็นจั่งซี้มันก็สิคิดในใจมันอยู่
ครับ
แต่ว่ามันส่งให้แม่บ่ขาดนี่
ครับ
แม่ก็ได้ใจ
ไว้กันผู้ใดก็มีเมียผู้เดียวเนาะจักสิว่าจังใด
เออ
อืม อ่ะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับเจมีไว้ซ้ำนี้เด้อเอามาแรงมาฟังสวดอภิธรรมคืนที่สองนำกันครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำก็ได้ เมื่อคืนนี่กับหัวหน้าหมอลำก็หลายๆคณะเขาเจ้ามา ผู้ยากผู้ติดงานเพิ่นก็บ่ได้มาผู้มาแล้วเพิ่นก็ไปก็ฟ้าวก็มีแต่ว่ามื้อเผา ก็สิมาหลายอยู่
หันมาลำให้แม่ฟังแหน่
ครับ